ครับพบกับผมดอนชมพูนุชพันธุ์ข้าวอีกเช่นเคย นะครับ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาชมแปลง เมล็ดพันธุ์ของทางร้านเรานะครับ แปลงนี้เป็นพันธุ์กข49นะครับปักดำไปเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 นะครับข้าวก็โน้มรวงแล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งพันธุ์หนึ่งนะครับที่ น่าสนใจ นะครับ จุดเด่นของพันธุ์กข49นะครับ เพื่อนๆชาวนาหลายๆท่านที่เคยทำนะครับ ก็จะทราบดี นะครับ ก็คือลำต้นของเขาจะแข็งไม่ล้มง่าย นะครับ ต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล แล้วก็ผลผลิตสูง ทนต่อโรคไหม้อะไรต่างๆพวกนี้นะครับพันธุ์นี้รับรองพันธุ์ไปเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2556 นะครับ ก็ได้ประมาณ 9 ปี 10 ปีแล้วนะครับ ก็รับรองมาพอสมควร ซึ่งตอนนี้ไปถึงกข87 แล้วนะครับ ก็ไวนะครับตอนนี้ 49ก็ผ่านไป 9 ปี ไปถึง 87 แล้วนะครับ แปลงนี้นะครับตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ 5 ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี นะครับ เมื่อฤดูกาลที่แล้วแปลงนี้ก็ปักดำเป็นกข57 ไป นะครับ ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็ ชาวนาก็ให้ความสนใจระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็กระแสสู้กข85 ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวกข85 ผลผลิต ที่ทางกรมการข้าวนำเสนอมานะครับ ก็จะผลผลิตสูงกว่ากข57 นะครับ เกษตรกรก็อยากปลูกกันนะครับกข85 ก็เป็นอย่างไรกันบ้างก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เพื่อนๆที่ปลูกกข85 นะครับ ก็ ทางร้านเราก็มีนะครับ แปลงกข85 เมื่อฤดูกาลที่แล้วเราก็ได้รีวิวไปนะครับนำเสนอไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆของกข85 นะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆซื้อไปหว่านกัน นะครับ ก็เยอะนะครับ หลายหลายจังหวัดนะครับเราก็ได้ไปส่งกันถึงที่นะครับ ช่วงสาระดีๆนะครับ วันนี้เราก็มี เรื่องเกี่ยวกับ การใช้ปุ๋ยนะครับจริงเพื่อนๆชาวนาก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ แต่ก็มีเพื่อนๆชาวนาบางท่านอาจจะ ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ และธาตุนะครับธาตุอาหารในปุ๋ย นะครับ จริงๆหลักๆธาตุอาหารหลักมันก็มีอยู่3ตัวเหมือนจะเคยพูดไปในคลิปก่อนๆนะครับ ก็เอามา พูดกันมาอีกสักครั้งสืบเนื่องจากนะครับ เห็นใน โลกโซเชียลนี่แหละครับ เพื่อนๆบางคนบางท่านก็ใส่ 4600 แต่ก็มาใส่ 2100 อีกนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นธาตุอาหารตัวเดียวกันนะครับ ต่างกันที่เปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ของเนื้อปุ๋ย นะครับ 4600 คืออะไรนะครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์ของปุ๋ยนะครับ ใน100 กิโลกรัมก็จะมีตัวไนโตรเจนอยู่ 46 กิโลกรัมนะครับ พูดให้เพื่อนๆชาวนาได้เข้าใจง่ายๆนะครับ แต่ตัว 2100 ก็คือใน 100 กิโลกรัมก็จะมี เป็นเนื้อปุ๋ยนะครับ ที่เป็นไนโตรเจนอยู่ 21 กิโลกรัมก็ แค่นั้นนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเอานำมาผสมกันอะไรกันนะครับ ก็จะทำให้ไนโตรเจนมันเยอะขึ้นไปใหญ่นะครับ ก็ผลที่ตามมาก็คือจะทำให้ข้าวล้มนะครับ เพราะว่าการเฟื้อใบนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัว ไนโตรเจนนะครับ จะไปส่งเสริมเรื่องของลำต้นนะครับพึ่งทางใบ นะครับทำให้ลำต้นใหญ่สูงอวบน้ำนะครับ ใบ งามอะไรพวกนี้นะครับ แล้วมันก็จะ ล้มได้ง่ายนะครับ และโรคแมลงก็จะชอบด้วย นะครับ เมื่อกี้ก็พูดถึงตัวไนโตรเจนไปแล้วนะครับ มันก็จะมีตัวธาตุอาหาร หลักอีกตัวนึงก็คือตัว P หรือฟอสฟอรัสนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของระบบรากนะครับการแตกกอ และก็ส่งเสริมการออกดอกนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะทำหน้าที่เราจะเห็นว่าธาตุอาหารแต่ละตัวเขาจะมีหน้าที่ของเขานะครับ หน้าที่ที่แตกต่างกัน นะครับ ส่วนตัวท้ายนะครับตัว K ตัว K ก็เป็นเรื่องของการขนส่งการลำเลียงนะครับธาตุอาหารต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการปรับปรุงผลผลิตนะครับ เช่น ถ้าเป็นข้าวก็เพิ่มแป้งนะครับทำให้น้ำหนักดีนะครับ ถ้าเป็นผลไม้ รสหวานก็ทำให้ รสหวานเพิ่มมากขึ้นพวกนี้นะครับ ก็คือตัว K ก็จะทำหน้าที่ ทำให้ ผลผลิตนะครับ มีคุณภาพดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่ลำเลียงพวกธาตุอาหารนะครับ ไปสู่ ส่วนต่างๆของลำต้นนะครับ พวกนี้มันก็จะทำหน้าที่ ร่วมกันนะครับ ถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งไปก็จะทำให้ ข้าวเจริญเติบโตไม่ดีเท่าที่ควร นะครับ ถ้าเกิดขาดธาตุอาหารตัวใดตัวหนึ่งนะครับ อย่างเช่นข้าวเนี่ยก็จะแสดงลักษณะอาการของเขานะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปดูได้ใน เว็บไซต์ของกรมการข้าวนะครับ หรือ คอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับ
สนใจข้อมูลข่าวสารและสาระดีๆ ของทางร้านเรา ติดตามได้ที่
Facebook เพจชมพูนุชพันธุ์ข้าว และอีกหนึ่งช่องทาง YouTube ดอนชมพูนุชพันธุ์ข้าวขอบคุณ